เราไปดูเรื่องของอีคอมเมิร์ซกันบ้างนะครับบ้านเราแน่นอนอีคอมเมิร์ซเติบโตขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ปัญหาคือว่าผู้ประกอบการบ้านเราต้องยืมจมูกคนอื่นเขาหายใจเพราะแพลตฟอร์มหลักๆเลยก็เป็นแพลตฟอร์มจากต่างประเทศหมดเลยแถมพอการแข่งขันสูงปั๊บจำเป็นต้องมีการกดต้นทุนของตัวเองลงเพื่อแข่งขันด้วยดังนั้นเติบโตไม่ได้หมายความว่า SME จะมีรายได้นะครับ ท่ามกลางการเติบโตที่บอกว่าเติบโตของอีคอมเมิร์ซนะครับถามว่าประมาณการปีนี้เป็นอย่างไรเชื่อว่าปีนี้จะแตะหลักนะครับเกือบเกือบจะเจ็ดแสนล้านบาท หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับแต่ตัวเลขที่ดูแล้วค่อนข้างจะสวยหรูนี้เราไปดูเบื้องหลังของมันครับซ่อนระเบิดเวลาไว้ด้วยคุณป้อมภาวุฒินะครับพงษ์วิทยาพานุนะครับก็ผู้คร่ำหวอดในวงการอีคอมเมิร์ซไทยนี่แหละครับมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยตลาด ดอท คอม นะครับแล้วก็ ซี อี โอ ของ Page Solutions ออกมาส่งสัญญาณเตือนถึงความจริงอันโหดร้ายของผู้ประกอบการ SME ไทยนะครับที่เจออยู่โดยเฉพาะนะครับเรื่องของการแข่งขันจากธุรกิจจีนที่รุกคืบเข้ามาในทุกช่องทางนะครับออนไลน์ออฟไลน์แม้ว่าอีคอมเมิร์ซบ้านเราจะเติบโตแต่เกือบเกือบจะเจ็ดแสนล้านไปแล้วแต่ไม่ได้มีความหมายว่าผู้ประกอบการไทยโตไปด้วยนะครับสองในสามของตลาดอีคอมเมิร์ซไทยเนี่ยถูกครอบครองโดยแพลตฟอร์มต่างชาติมีอะไรกันบ้างครับ Shopee Lazada สัดส่วนรวมกัน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่เหลือก็คือ TikTok ครับมาแรงมากหายใจรดต้นเกาะ Lazada มาเรื่อยๆด้วยยิ่งไปกว่านั้นครับผู้ประกอบการไทยที่ต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มต่างชาติเป็นหลักยิ่งทำให้พวกเขาเจอภาระหลังพิงฝาแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับมีการขึ้นราคาค่าบริการต่อเนื่องไปดู Lazada กันก่อนนะครับขึ้นราคาค่าบริการ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สาม เท่าภายในเวลาเพียงแค่ปีครึ่งนอกจากนี้ผู้ขายต้องแบกรับค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มสูงถึง เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วนะครับเป็นตัวบั่นทอนกำไรที่มีอยู่น่าสังเกตก็คือความเคลื่อนไหวตรงนี้ไม่มีใครเข้าไปควบคุมได้ด้วยนะครับทีนี้การแข่งขันนั้นดุเดือดในตลาดอีคอมเมิร์ซทำให้ผู้ขายต้องเอาสงครามราคาและโปรโมชั่นนะครับเข้าไปเป็นเครื่องมือในการดึงดูดลูกค้าแต่กลยุทธ์นี้เหมือนดาบสองคมแหละครับยิ่งบั่นทอนกำไรผู้ขายเองเพราะว่ายิ่งลดราคายิ่งจัดโปรยิ่งขาดทุนพูดง่ายมียอดขายครับแต่ไม่มีกำไรนะครับนอกจากนี้เวลาแพลตฟอร์มต่างชาติปิดกั้นข้อมูลลูกค้าทำให้คนขายไม่สามารถเข้าถึงและทำความเข้าใจลูกค้าของตัวเองได้ด้วยเป็นอุปสรรคนะครับในการสร้างสัมพันธ์กับลูกค้าและรักษาลูกค้าในระยะยาว นอกจากปัญหาแพลตฟอร์มต่างชาติแล้วนะครับ สิ่งที่ผู้ประกอบการไทยต้องเจอครับคือการรุกคืบธุรกิจจีนที่เข้ามาตีตลาดบ้านเราอย่างหนักหน่วงในโลกออนไลน์ออฟไลน์โดยเฉพาะครับสินค้าจีนที่ถูกและหลากหลายเคยได้คุยคุณป้อมนะครับคุณป้อมบอกไอ้ราคาถูกก็อย่างครับแต่ความหลากหลายบางทีเราซื้อของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันถูกนะครับแต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่ได้ผลิตสิ่งนั้นแต่บ้านเขาเนี่ยสากกะเบือยันเรือรบมีทุกอย่างก็เลยกลายเป็นจุดดึงดูดให้คนไทยไปซื้อของบ้านเขาผู้ประกอบการไทยยากในการที่ไปแข่งขันตรงนี้ได้ ทีนี้ครับเรื่องของภาษีอีคอมเมิร์ซล่ะบางคนบอกว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะครับตอนนี้เนี่ยกรมสรรพากรเดินหน้าในการบังคับใช้กฎหมายเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือ วี เอ ที จากร้านค้าออนไลน์อย่างเข้มงวดยิ่งเพิ่มภาระให้ผู้ประกอบการไทยไปด้วยโดยเฉพาะร้านค้าขนาดเล็กที่มีต้นทุนสูงขึ้นอีกไงล่ะครับสถานการณ์แบบนี้ผู้ประกอบการไทยจะปรับตัวยังไงจะรับมือความท้าทายแบบนี้อย่างไรจะสร้างโอกาสในการเติบโตท่ามกลางสมรภูมิดุเดือดนี้ได้อย่างไร คุณป้อมภาวุธบอกว่าผู้ประกอบการไทยควรปรับตัวด้วยการสร้างแบรนด์ของตัวเอง หาช่องทางการขายใหม่ๆแล้วนะครับใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ มองว่าภาคธุรกิจเองรวมถึงภาครัฐต้องร่วมมือกันนะครับผลักดันให้ผู้ประกอบการไทยสามารถขยายตลาดไปต่างประเทศให้ได้มากขึ้น โดยเฉพาะภาครัฐนี่แหละครับควรคุมเข้มการเอาสินค้าเนี่ยให้มากกว่าทั้งคุณภาพและสินค้า การจัดตั้งบริษัทนะครับภาครัฐจำเป็นต้องมีการเข้าไปส่องดูอะไรให้ครบถ้วนและถี่ถ้วนตลอดจนเรื่องการปรับเกณฑ์ให้คุ้มครองผู้บริโภคให้ชัดเจนด้วยละครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ